เปิดแพ็กกันเปิดแพ็กกัน
หายแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
หมื่นห้านะเว้ยแชทอันนี้หมื่นห้าเป๊ะๆนะคอยดูเนี่ยว่าคอยดูนะว่าจะได้ปะเจ็ดสิบ สี่ตลอดทุกรอบ ห้า ห้า สี่ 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 ห้า สี่ ห้า ห้า ไม่พออ่ะ หมื่นห้า หมื่นห้า ยังไม่พออ่ะ ยังไม่พอที่จะได้มันอ่ะ ที่รัก ที่รัก
อะไร
เขาขอห้าพอสุดท้ายได้หรือเปล่าดาริง ห้าพอสุดท้ายจริงๆแล้ว ที่รัก
แล้วมึงไม่กดวางโทรศัพท์อ่ะ
กดวางแล้ว
เออ ใช้อะไร Shopee เหรอ อ๋อ
โอเคก็ได้ จะเล่นเกมแหละ
กำลังเข้า FiveM
กำลังเข้า FiveM เราได้รองสภาเข้ามาช่วยทำงานแล้วนะครับช่วงนี้ผมหยุด โอเค เอาละ อยากได้อะไรเหรอก็ไม่ได้อยากได้อะไรแค่จะเอาท็อปไปเฉย อ่ะ อันเนี้ยมันพอละแต่ว่าผมมาจะเอาสิบสองล้านล้านด้วยไงประเด็นอะ งั้นผมเปิดไปให้หมดแล้วกัน นะ เราได้เจ็ดสิบใบหนึ่ง อ่ะตอนนี้มันขาดอยู่อีกนิดหนึ่งจริงๆ อีกนิดหนึ่งจริงๆเราจะได้ตำนานมาอีกใบหนึ่ง เท่าไหร่วะ อ่ะ หนึ่งสองสาม เนี่ยอีกกดอีกทีนึงอ่ะเราได้ได้พอดีเลยหนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งพาว หนึ่งพาว ถ้าไม่ต้องมาก็ได้แต่เขาถ่ายรูปไปทีหลัง เท่ากับว่า สองหมื่นหนึ่งพัน เห็นแม่ สองหมื่นหนึ่งพัน ไอ้เหี้ย สองหมื่นหนึ่งพออ่ะ คือถ้าโดออกมาคือจบเลยทุกอย่างคือจบ โป้ง โอเคครบพอดี โอเค ครบ ตอนนี้เราขยับมาเป็นที่แปดนะครับแล้วเราก็จะได้คลาส คลาส สิบห้า ทุกปีคือสิบห้า ถ้าโดอ้วนมา ผมสัญญาว่าให้ทีหนึ่ง ผมสัญญาบวกเก้าทีหนึ่ง กิจแม่งแพงยิ่งหายกิจเนี่ย แพงจริง ยูเซผมขายทิ้งไปแล้ว หาเอ็มคืนขึ้นหน่อย เฮ้ยเอ็ม comeback แล้วว่ะแชทเอ็ม comeback ละ ทีเดียวเลยไอ้เฮียการเนี่ย แล้วบอกอยู่สิเก่งเก่งไง แต่ว่าผมยังไม่ทำอ่ะเอ็มไม่พอที่จะทำซียูมา ไอ้เฮียใครวะมิลาน โอ้โหอย่างกึ่มหมา โอ้โห กึ่มหมา ดูธงชาติ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เชี่ย เยอรมันมีสองตัว เยอรมันมีสองตัวเบคเคนเบลกับมัตเท ใช่ปะ มีสองตัว ที่มันอยู่ใน top ห้าสิบ เยอรมันมีสองตัว มัตเทกับเบคเคนเบล เอาแล้วดิ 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 ไอ้เหี้ยมัตเทกับเบคเคนเบลไอ้เป๊ป
ครับพี่
ธงเยอรมันมา top ห้าสิบ
เฮ้ย
มีสองตัวมัตเทกับเบคเคนเบล
ใครก็ได้นะถ้าแบบนี้
เบคเคนเด
ที่มองข้าม
รองเท้า
มองข้ามพวกเอ่อ
ใคร
ชวายสไตเกอร์ไปแล้วใช่ไหม
มันอยู่ใน top ห้าสิบหรอ
อยู่ปะวะ เอ้ยไม่อยู่ดิ ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ stat มันน้อย
ขาเล็กว่ะ หุยเบคเคนปะ
หุย เบคเคนหรือเปล่าขาเล็กๆทรงเบคเคนนะตัวผอมๆเอาถ้าขาใหญ่ใครวะไอ้เหี้ยคนเยอรมันขาใหญ่
เฮ้ยขาใหญ่เฮีย ขาวด้วยขาวอยู่แล้ว เบคเคนแน่เลยว่ะ
บ้านะพี่ไอคอนเบคเคนบ้านะ
โอ้ไม่ใช่ว่ะ ประกบตัวไม่มีว่ะ ใครอ่ะเยอรมันน่ะ โอ้โหแก๊สกูลืมไอ้เฮี้ยนี้ไปได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เฮี้ยกูลืมมึงไปได้ไง
<laughs>
โอ
มีอีกคนน้ึงยังมีอีกหนึ่งชิ้น
ไอ้เฮี้ยกูลืมมึงไปได้ไง
บวกเก้าแม่งเลยพี่
โอ้กูลืมแก๊สไปว่ะไอ้เฮี้ยแม่งเอ
ยัง ยังมีอีกหนึ่งชิ้
ย้
น
ลืมไปมีแก๊ส ดูก่อนดิ โอ้โหแล้วแม่งให้ stat เท่ากับ ไอ้นี่เลยอ่ะ แม่งให้ stat เท่ากับเบคเคนเบลเลยอ่ะ
อืม
อ๋อเนี่ยมีมัตเทอูดมัตเทจริงๆด้วยมีสามตัวเว้ย ไอ้เหี้ยมัตเทก็ไม่ได้นะเอาเอ็มหน่อยไอ้สัตว์ ให้แก๊สใหม่เหี้ย บวกเก้าไปติดมาก็ไม่โหดอ่ะ
อืม
คือไม่ไม่
มาโร่ขีดล่าง สี่สิบสี่ ขอบคุณสำหรับ
คือ
Subscription
คือยังไงก็ไม่โหดอ่ะแชทต้องต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่า คือค่าค่า speed ของ แก๊สมันอ่ะมันสู้กับปีนี้ไม่ได้สักนิดเลยเว้ยอ่ะลองดูนะ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าทำไม บวกเก้าตัวนี้มันยังสู้ไม่ได้ อ่ะคุณดูค่าความความเร็วของมันเดยแต่อันนี้มันก็สามารถเอาเป็นทองได้แหละ แต่ว่า
พื้นฐานมันก็ไม่เท่าอยู่แล้ว
คือมันก็ โหดกว่าเยอะไหมก็ ไม่อะแต่ก็ได้ความเท่อยู่แต่ก็น่าสนใจที่จะตี
เฮ้ย เปลืองเอ็มเลย
แต่ว่าอะไหล่มันแพงอยู่อะ
แพงนะร้อยยี่สิบเก้าอ่ะร้อยสามสิบ
อะไหล่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบเก้าอ่ะ สิบล้านล้านอ่ะค่าอะไหล่มันอ่ะมันแพงเกินเว้ยเท่ากับว่าคลิกหนึ่งแพงอ่ะ
อืม
ไว้ก่อนดีกว่า
กิ๊กหนึ่งก็ พันหนึ่ง
อืมเก็บไว้ชมเชยก่อน
ใช่สี่เปอร์เซ็นต์กับหนึ่งพัน
ใบลั่นมาละมา ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมแม่ง
เฮ้ยยังมีใบลั่นเก็บไว้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ตัวอื่นวะเหี้ยเซ็งวะ เหี้ยเยอรมันออกทั้งที ซียูนะขอร้อง โอเค
ซี ยู อยู่แล้ว ซี ยู อยู่แล้ว
รองเท้าก่อนเลย
เกี่ยวปัด
ขอกาก้า เอ็มแพงๆอ่ะ อุ้ย รองเท้าดำอ่ะ
รองเท้าดำก็เอ็มแพงแล้วแน่นอน
โอ้โหกองหลัง มันดินี่เหรอ มันดินี่เหรอ ตูดบ้านมึงอ่ะเลี้ยงบอล
ประกบประกบตัวร้อยสามสอง น้ำเมาเอออาจจะเป็นน้ำเมาไม่ก็เนต้าแต่เบอร์สิบห้า สิบห้าเบอร์ใครวะ
วีดิตฮะ
เออในมันยาวิดิตก็เบอร์สิบห้า
แพงเหรอ ฟรีตลาดไปนี่ไอ้เหี้ย โอ้โห
<laughs>
ขายออกชาติไหนนี่ไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้เหี้ยอีกสองคิวไอ้สัส ราคาต่ำแล้วนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย ขายเอาเอ็มดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าแก๊สอะ ผมว่ามันเป็นตัวที่ยังแรอยู่ แต่อยากตีบวกเก้าอยู่นะ เฮ้ยบวกเก้ามีคนตีติดเหรอ ทำไมเอ็มมันขึ้นไปขนาดนี้วะ
เขาดันกันป่ะพี่ อาจจะ เอ็ม แปด ขยับป่ะ เอ็ม เก้า เลยขยับเพราะว่ามัน ซื้อแปดกันเยอะ
แจ๊ดที่จะเปลี่ยนปีอีกทีนึงน่าจะเป็นปีนี้แล้วมั้งใช่ เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนปีอีกทีนึงคือต้องไปปีนี้ละ
Wonder Boy แก๊สวัยหนุ่ม
ต้องตัวเนี้ย ถ้าจะเปลี่ยนปีนะ ไอ้ที่อานายกูยังไม่มีใครซื้ออีกเหรอ โอ้โหมาทำควยอะไรแม่งติดมาได้ไงวะวีดิต ไอ้เหี้ย
เอ็ม มันแพงทะลุหลอดไปหน่อยวิดีอะ แพงเกินจะไม่มีใครซื้อแล้วตอนนี้
ก็ไม่โหดอะแก๊สอะ ลองเอาไปเล่นดูดิอยากรู้ คือเยอรมัน เอช พี ผมเหลือเยอะจัดอะเดี๋ยวผมไม่รู้ว่า จะ feel มันเป็นยังไงแล้วขอลองเล่นเกมหนึ่งนั่น ต้องลอง เก็บ M แล้ววันนี้ตั้งใจเก็บ M แล้วผมไม่เชื่อคนดูแล้วรอบเนี้ย เชื่อคนดูแม่งล่มจมเว้ยเฮีย ชีวิตแม่งมีแต่พังอะ
อันนี้จริงนะคนดูไม่ช่วยห้ามเลยนะเชื่อคนดูมีแต่ล่มจมนะยุกันเก่งเหลือเกินไม่มีใครห้ามเลย
ตลาดฟีฟ่ามีอะไรน่าสนใจว่าตอนเนี้ย
เห็นช่วงนี้คนที่ตีบวกกันอยู่นะ
ที่บอกเก้า
ใช่เว้ย
เนี่ยเลิกแล้ว โอ้โห ปีนี้คือ ผมจับปุ๊บผมรู้เลย ผมรู้เลยแชท แชทอะผมจับปุ๊บผมรู้เลย ผมจับปุ๊บผมผมรู้ได้ทันทีเลยผมรู้สึกผมรู้สึกความแตกแตกต่างละ ช้ามากหนึ่งเลยคือความช้าละตอนเนี้ย ความแตกต่างอ่ะ คือความช้าเหี้ยๆ มึงกล้าแตะเฟสเฟสทัชแบบนี้เหรอวะไอ้เหี้ย ไม่ไหว เลเวลห้าก็ไม่ช่วยผมดูทรงละ คือเราจะรู้สึกได้เว้ยอย่างยูเซเห็นป่ะยูเซอ่ะเราเรารู้สึกเลยว่า ว่ามันแบบ ว่ามันโหดอ่ะ สู้ซียูไม่ได้อ่ะผมบอกเลย ถ้าบอกว่าจะสู้ซียูได้ไหมผมว่าอาจจะ ได้นะอาจจะนะอาจจะได้นะผมว่าได้ผมว่าได้ แต่ต้องบวกเก้านะ ผมมัวแต่ปั้นแก๊สกับแหลงดำมาเด มันเอามาปั้น กับพวกแรงเฮียนี้ไม่ได้วะเอาตรงๆอะ ถ้าตีนะผมว่าตี ดี ซี ดีกว่า ถ้าตีแก๊สอะ ตี ดี ซี บวกเก้าดีกว่า โอ้โดนยับเลยว่ะ ตี ดี ซี ดีกว่า มันดูหนักๆโตดอ่ะปีนี้ ดูหนักๆโตดอ่ะ มันนอกปะแก๊สตอนเนี้ยหรือว่าฟรีวะ มันนอกปะ หรือฟรีตลาดเริ่มๆอยู่ตอนนี้ คนขายเรื่อยๆเหรอ ไอ้นี่เล่นหน้าสองเหรอวะ ไอคอนเดี๋ยวรอได้ตัวดีๆมาก่อน คนนี้เขาชอบแตะ first touch หน้าประตูไว้ ไม่ค่อยทันนะแตะ first touch หน้าประตู เดี๋ยวรอจุ๊บอ่ะวันนี้จุ๊บมันมันจะมาเล่นไอดีผม นอกจะเล่นเที่ยงคืนอ่ะ แก๊สแม่งโง่อะ โง่จัดเลยปีเฮียเนี่ยพูดตรงๆนะ คือยิงจะไปอยู่ล้ำหน้าไปโดนบอลเขาอีกไอ้เฮียโง่แบบโง่ดักดานว่ะ โง่จริงเว้ย ดูดิดูดิดูดิไอ้เฮีย เอ ไอ ควย เอ ไอ โกงเหรอวะกูไม่เห็นว่ามันจะโกงไอ้เฮียอะไรเลยอย่างโง่อะ อย่าหาซื้อไปเล่นนะไอ้เฮีย ดูดิ first touch ก็โง่โง่ โอ้วินี้ไม่หนักอะวินี้มันยังเร็วอะแต่ไอ้เฮียแก๊สตัวเนี้ย คือแบบ ดูดิดูดิการจับบอลของมันคือช้ามากอะ คือช้าเหี้ยๆเลเวลก็ไม่สามารถช่วยแม่งได้อะที่จะทำให้แม่งเก่งอะ ดูดิ วิ่งสุดตีแล้วน่ะ นี่ยังโง่อยู่เลยอะ ขายจะออกไหมน่าจะออกผมว่าน่าออกอยู่แล้วมันมันเอ็มมันไม่ได้แพงเว้ยผมว่าออกร้อยผมออกร้อยเผื่อๆนอกด้วยพันหนึ่ง โอ้โห แม่งโง่จริงว่ะแก๊สปีเฮียเนี่ยคือ ไม่มีความเร็วไม่มีเฮียอะไรเลย จ่ายก็โง่ ไม่กูจ่ายไม่ได้เองเอาจริงๆอะ ไอ้เฮียนี้ก็สาย first touch อย่างเดียวเลย มาลองตัวเฉย พอแม่งโง่แก๊สเนี้ย โง่จัด ถ้าจะตีอ่ะไอตัวเนี้ยร้อยเนี่ยตัวตีตัวนี้ดีกว่าผมว่านะถ้าจะตีมันจริงๆอ่ะ ร้อยสามเอ็ด เท่ากับร้อยสามห้าถ้าติดอ่ะ ร้อยสามห้าด้วยแชทเอาไปเลยแก๊ส ไอเชี่ยวีดิตนี้จะทำไงกับชีวิตมึงดีวะ ไอสัตว์ แบ่งปันกันชม